สำหรับการมาทำบุญที่วัดสว่างน้ำใสอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองก็มาทำบุญกันเป็นประจำทุกๆปี อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มาสร้างพระพุทธรูปหินหยกขาวประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าผมเองนะครับได้เดินทางมาร่วมสร้างบุญที่นี่ตั้งแต่ที่ยังไม่มีถาวรวัตถุใด ๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเลยครับและเราก็ค่อยๆร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องชาวดิไอคอนนะครับในการค่อยๆ สร้างถาวรวัตถุ ในปัจจุบันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นสถานปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ 11 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ปีละกี่แสน
ประมาณ 200,000 300,000 400,000 500,000 อะไรประมาณนี้นะคือไม่ได้มากพี่ก็มาใช้งานปฏิบัติธรรม
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
ขุดคลิปบอสพอลครับไปทำบุญที่วัดสว่างน้ำใสขอนแก่นบ่อยมาก จากไม่มีอะไรบริจาคสร้างทุกอย่างจนพร้อมปฏิบัติธรรม ไปติดตามเรื่องราวนี้ได้ใน New Plus วันนี้ครับ
สำหรับการมาทำบุญที่วัดสว่างน้ำใสอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองก็มาทำบุญกันเป็นประจำทุกๆปี อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มาสร้างพระพุทธรูปหินหยกขาว ประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน และสำหรับการมาครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งแรก ประจำเดือนเกิดคือเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเองก็ตั้งใจพาคุณแม่มาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพื่ออยากให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขทั้งกายและก็ความสงบในจิตใจด้วยครับ ต้องบอกว่าผมเองนะครับได้เดินทางมาร่วมสร้างบุญที่นี่ตั้งแต่ที่ยังไม่มีถาวรวัตถุใด ๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเลยครับและเราก็ค่อยๆร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องชาวดิไอคอนนะครับในการค่อยๆ สร้างถาวรวัตถุ ในปัจจุบันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นสถานปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ 11 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครอบครัวดิไอคอนหลายร้อยชีวิตเลยครับได้เดินทางมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับกับงานฉลองพระมหาเจดีย์นะครับที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ
งานนี้เดือดร้อนถึงพระครับหลังโดนแฉบอสพอลโอนเงินทำบุญเข้าบัญชีส่วนตัวหลวงพี่บอกไม่ได้ใช้ส่วนตัวเอาเงินไปทำบุญครับปัดแทบพลวันจีวรแทบร่วงเราไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อครับ
ไอ้ที่เขาโอนมาช่วงหลัง นี้เท่านั้นเองนะคือตอนต้นก็ไม่ ได้มาก
ช่วงหลังนี่หมายถึงกี่ปีอะ
หลังโควิดมานี่นะ
ปี64ได้ไหมคะ
ประมาณนี้หลัง
ถ้าอย่างว่าไม่ถึงล้านนี่ประมาณสักปีละกี่แสน
ประมาณ 200,000 300,000 400,000 500,000 อะไรประมาณนี้นะ คือไม่ได้มาก พี่ก็มา ใช้งานปฏิบัติธรรม
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ